สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MA MA Dog Tarot Diary วันนี้ก็จะมาทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่า คุณดูเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขา ที่คุณอยากจะถามถึงนะคะ ก็วันนี้ก็มาทายใจกันเล่นๆค่ะ อาจจะมีเสียงกึกกักรบกวนเล็กน้อยนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ดวงชะตาเป็นแค่พื้นฐานส่วนหนึ่ง เราสามารถใช้การกระทำใช้กฎแรงดึงดูด ใช้พลัง self love self talk เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตได้นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเป็น guideline และทุกคลิปเป็น Timeless สามารถดูย้อนหลังอดีตอนาคตได้ไม่จำกัดเวลา ใช้ sense ความรู้สึก intuition ในการเลือกไม่เลือกที่ความชอบจะตรงกว่าแม่นกว่า เลือกกองและสัญลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาในแวบแรกคุณมากที่สุดนะคะ กองที่หนึ่งรูปสติกเกอร์ รูปรองเท้าผ้าใบ อันนี้ค่ะ กองที่สอง ดัมเบลค่ะ และกองที่สาม ขวดไวน์นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือว่ากองที่สามคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ รองเท้ากับ pickacard หัวข้อที่ว่า คุณดูเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขา ของคนที่คุณอยากจะมาถามถึงนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กับช่อง MA MA Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นการอ่าน general อ่าไม่ตรงเลย หรือถ้าใครฟังแล้วมันตรงก็ยินดีด้วยกับคนที่ฟังแล้วมันตรงนะคะ ถ้าซีเรียสก็อย่าเก็บเอาไปคิดมากค่ะ รับฟังเพื่อเป็นพลังงานบวกและนำไปปรับใช้นะคะ วันนี้เราก็จะใช้ไพ่สำรับเดียวนะคะ เพื่อใช้ในการทำนาย แล้วก็ใช้ทั้งหมด สิบ ใบค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ทั้ง สิบ ใบ มาดูกันค่ะว่าคุณได้หน้าไพ่อะไรบ้างนะคะ ใบแรกคุณได้เจ็ดเหรียญค่ะ ใบที่สองแฮงแมน ใบที่สาม สามดาบ ใบที่สี่ สองไม้เท้า ใบที่ห้า สิบดาบ ใบที่หก ราชินีเหรียญ ใบที่เจ็ด สองเหรียญ ใบที่แปด The Magician ใบที่เก้า สามไม้เท้า และใบที่สุดท้ายใบที่สิบ คุณได้หกไม้เท้าค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ ดูดีน่ามองคนหนึ่งค่ะ แต่เขาเป็นคนที่คิดว่าคุณไม่น่าจะสนใจเขานะคะ คุณค่อนข้างดูเป็นคนที่เฉยเมิน เฉยชาต่อเขาค่ะ ไม่ค่อยสนใจใคร ชอบมีโลกส่วนตัว เป็นคนจริงจังกับชีวิตมาก เช่นถ้าเป็นเวลางานคุณก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ เอาจริงเอาจัง คุณดูไม่ชอบสุงสิง เฮฮาปาร์ตี้คลุกคลีกับใครนะคะ ไม่ชอบการพูดคุยล้อเล่นหยอกล้อ เหมือนเวลาทำงานคุณก็ทำให้เสร็จๆ แล้วก็รีบกลับบ้าน ปลีกตัวไปทำงานอดิเรก หรือเรียนก็เรียนเสร็จก็กลับบ้านช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีระบบระเบียบ มีกฎเกณฑ์ในตัวเองที่สูงกว่าคนอื่นๆนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งค่ะ ดูเป็นคนที่มีสาระในตัวเองสูงมากเลยค่ะ ฉลาดนะคะ ดูเป็นคนที่มีมีความรู้รอบตัวเยอะค่ะ
เหมือนชีวิตคุณถ้ามีเวลามีปัญหาคุณก็จะแก้มันได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ดูไม่มีช่องว่างให้กับใคร เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเอง มันดูเข้าถึงยาก มันจึงดูเข้าถึงตัวคุณยาก และดูเหมือนว่าคุณเป็นคนที่ดูหยิ่งๆ ลักษณะทางภายภายนอกของคุณนะคะ เขาดูว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีรสนิยมดีค่ะ แต่งตัวดี ดูเป็นคนเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน
ลุคเหมือนลูกคุณหนูดูดีดูไฮโซ
ดูเป็นคนที่น่าจะมีอนาคตที่ไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบมองไปข้างหน้า ไปในอนาคต มองการไกลรักความก้าวหน้า
คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนจากโซเชียลมีเดียของคุณนะคะ ที่เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ห่างๆ คุณกับเขาต้องอยู่ไกลกันค่ะ บางคนอาจจะไกลถึงต่างประเทศหรือเป็นชาวต่างชาติ เขาน่าจะเป็นคนที่คุยทางออนไลน์ที่กำลังชิดแชทกันอยู่ แต่ยังไม่เคยได้เจอตัวตนกันเป็นๆนะคะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายตาเขาตลอดเวลา บทสรุปมาเป็น Six of Wands นะคะ ถ้าเขามีคนคุยมากกว่า หก คนนะคะ ตอนนี้คุณน่าจะมาเป็นอันดับต้นๆค่ะ คุณก็เป็นคนที่น่าสนใจนะคะ คนหนึ่งเขาก็ชอบแอบสนใจคุณค่ะ
และคุณเลือกสติกเกอร์รูปรองเท้าอันนี้นะคะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ น่าลอง น่าค้นหา อยากที่จะทำความรู้จักให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ การที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดูโตกว่าวัยนะคะ มีประสบการณ์เยอะ คนขยันมีความสามารถ แล้วก็ไม่ใช่คนที่อ่อนต่อโลก บางครั้งคุณก็ดูเหนื่อย บางครั้งเขาก็อยากจะถามคุณว่าคุณดูเหนื่อยไปไหม ลองใช้ชีวิตที่รีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างไหม เขาดูมีความเป็นห่วงคุณนะคะ เขาอยากให้คุณปรับสมดุลชีวิตตัวเองบ้างค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ อยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับปัจจุบันบ้างก็ดีค่ะ ออกไป hang out บ้าง ออกกำลังกายวิ่งเล่น เหมือนกับว่าเขาอยากจะเป็น อยากจะเห็นคุณในมุมที่สดใสร่าเริงมุ้งมิ้งขี้เล่นในแบบของคุณบ้างค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปกันต่อกันที่กองที่สองเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ดัมเบลค่ะ กับ pick a card หัวข้อที่ว่าคุณดูเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขา ของคนที่คุณอยากจะมาถามถึงนะคะ คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาของเขาตอนนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นการอ่าน General อาจจะไม่ตรงนะคะ หรือถ้าใครฟังแล้วมันตรงก็ยินดีด้วยนะคะ รับฟังเพื่อเป็นพลังงานบวก guideline และนำไปปรับใช้ และเป็นความบันเทิงค่ะ ก็มาดูนะคะว่าคุณได้หน้าไพ่อะไรบ้างนะคะ จากทั้งหมด สิบ ใบค่ะ ใบแรกคุณได้อัศวินดาบนะคะ ใบที่สองอัศวินไม้เท้า ใบที่สาม The Moon ใบที่สี่สี่เหรียญ ใบที่ห้าหกดาบ ใบที่เจ็ดเจ็ดดาบนะคะ เอ้ย ใบที่หกค่ะ เจ็ดดาบนะคะ ใบที่เจ็ดสองดาบ ใบที่แปดอัศวินถ้วย ใบที่เก้า The World และที่สิบ ใบสุดท้ายคุณได้ The Devil ค่ะ เขามองว่าคุณช่วงนี้คุณเป็นคนที่หวาดระแวงอารมณ์ร้อนเหมือนไม่เชื่อใจอะไรเขา คิดเร็วทำเร็วไม่ค่อยฟังใครนะคะ ชอบทำอะไรคนเดียวไม่ปรึกษาหารือกับใครเลย ดูเป็นคนที่มีความลับอะไรปกปิดซ่อนอยู่ อารมณ์ไม่ค่อยแน่นอนค่ะ ดูอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้ายเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ มีปัญหาก็ไม่อยากจะปรึกษาจะบอกใคร คิดมาก ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง
ไม่เข้าท่า
เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเรื่องทั้งหมดนั้น คุณคิดเอาเองค่ะ คิดเองเออเองอยู่คนเดียว คุณกำลังเข้าใจเขาผิด คุณมองว่าเขากำลังนอกใจคุณ หรือว่ากำลังมีคนอื่นหรือเปล่า เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า คุณมองเขาผิดไปจริงๆแล้ว เขาไม่มีอะไรที่ปกปิด ปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณ หรือว่ามีคนอื่นเลยนะคะ เขามีความจริงใจให้คุณค่ะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่คบกันมานานพอสมควรแล้ว หรือว่าเพิ่งจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ คนที่คุณถึงถามถึงนะคะ น่าจะเป็นแฟนของคุณใช่ไหมคะ เขาอยากให้คุณลองคิดทบทวนนะคะ การแสดงออกการกระทำของเขาค่ะ ว่ามันมามันออกมาจากใจของเขาที่แท้จริงนะคะ เขามีความจริงใจบริสุทธิ์ใจ และยังมีความมั่นคงให้กับคุณ คุณสามารถไว้ใจเขาได้นะคะ ไม่อยากให้คุณเชื่อหูเบาคิดมาก หรือคิดไปเองนะคะ ไปกับสิ่งไร้สาระอยากให้คุณมีสติค่ะ เช่นอย่าอาจจะมีคนที่ไม่ประสงค์ดีนะคะ อยากที่จะทำลายความรักคุณและเขานะคะ เข้ามาสั่นคลอน ยุแยง ตะแคงรั่ว ใส่ร้ายป้ายสี เขาอยากให้คุณช่วงนี้ช่วยมีเหตุผลหน่อยค่ะ เช่นเขาอาจจะต้องไปห่างจากคุณนะคะบ้าง เพราะเรื่องงานเขาไม่ได้มีใครอื่นเลยนะคะ คุณยังเป็น The World ค่ะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ หกดาบ และเขาก็อยากที่จะประคองชีวิตคู่ดำเนินความสัมพันธ์ อยากจะร่วมใช้ชีวิตกับคุณเรื่อยไป เพราะว่าคุณนั้นคือคนที่เขารักนั่นเองค่ะ และคุณเลือกสติกเกอร์รูปดัมเบลนะคะ เขาก็อยากจะให้คุณ strong ค่ะ หนักแน่นหน่อยค่ะ คุณต้องเข้มแข็ง โอเค คุณกับเขาอาจจะคบกันมานานหลายปีแล้ว มันอาจจะเป็นช่วงปีอาถรรพ์นะคะ ที่จะมาพิสูจน์ความรักของคุณและเขาว่าจะไปกันรอดไหม เช่นอาจจะคบกันมาเจ็ดปี ปีที่เจ็ดพอดีนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานามันก็จะเป็นบททดสอบบทพิสูจน์รักแท้ค่ะ หรือถ้าคุณเพิ่งคบกันนะคะ และมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว เขาก็ไม่ได้คิดที่จะทิ้งคุณเลยนะคะ เขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตละคะ แล้วก็อยากที่จะไปต่อกับคุณค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง MA MA Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ปลอดภัยรอดทุกสถานการณ์ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปกันต่อกันที่กองที่สามเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ รูปขวดไวน์
กับ pick a card หัวข้อที่ว่าคุณดูเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขา ของคนที่คุณอยากจะมาถามถึงนะคะ ว่าคุณดูเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กับช่อง MA MA Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นการอ่าน general อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าจะไม่ตรงเลย หรือว่าถ้าใครตรงก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่มาดลบันดาลนะคะ ที่อยากจะให้คุณทราบเรื่องราวของคุณค่ะ ฟังแล้วถ้าซีเรียสก็อย่าเก็บเอาไปคิดมากค่ะ รับฟังเพื่อเป็นพลังงานบวกๆ เป็น guideline เป็นความบันเทิงนะคะ และนำไปปรับใช้
ก็มาดูกันนะคะว่าคุณได้หน้าไพ่อะไรบ้างนะคะ จากทั้งหมด สิบ ใบจากสำรับเดียวกันนี้ค่ะ ก็ได้มาครบแล้วนะคะ สิบ ใบ ใบแรกคุณได้ราชาถ้วยค่ะ ใบที่สอง The Star ใบที่สาม เจ็ดเหรียญ ใบที่สี่ Hangman ใบที่ห้า Eight of Cups ใบที่หก Two of Wands ใบที่เจ็ด สองดาบ เอ้ย สามดาบนะคะ ใบที่แปด สิบเหรียญ ใบที่เก้า สี่ไม้เท้า และใบที่สิบ หกไม้เท้านะคะ แต่ว่าของคุณพิเศษค่ะ คุณได้มา สิบเอ็ด ใบนะคะ ใบที่ สิบเอ็ด เป็น The Death ค่ะ มา สิบเอ็ด ใบก็อ่านให้ทั้ง สิบเอ็ด ใบเลยค่ะ The Star มากับราชาถือถ้วยเลยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูสวย ดูหล่อ ดูดี หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีด้วยค่ะ จิตใจสวยงาม ดูเป็นคนที่มี มีมาตรฐาน มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ รู้จักการวางแผนชีวิต เป็นคนละเอียดรอบคอบ ดูจริงใจน่าคบ เป็นคนทำงานเก่ง ดูเป็นคนมีความมั่นคงในชีวิต แต่เขาคิดว่าคุณน่าจะมีครอบครัวแล้ว เขาคิดว่าคุณคงไม่ได้มาสนใจอะไรในตัวเขาหรอก คุณก็คงจะเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ใจดีเฉยๆนะคะ เขาคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ช่างเลือก น่าจะมีมาตรฐานสูง เป็นคนที่ดูคนออก เป็นคนที่ดูเป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องของความรัก คุณดูเป็นคนที่ฉลาดทันคนนะคะ ไม่อ่อนต่อโลก มองว่าเขาแอบชอบคุณอยู่ค่ะ แอบสนใจคุณ แต่ก็ไม่กล้านะคะ เพราะคิดว่าคุณคงไม่โสด หรือต้องมีคนมาสนใจคุณเยอะอยู่แน่ๆ แต่เขาก็แอบหวังอยู่เล็กๆในใจค่ะ ว่าคุณจะสนใจเขาตอบบ้าง เขาค่อนข้างจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ ถ้าคุณส่งซิกให้เขาหน่อยก็คงจะดีไม่น้อยเลยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจมาก ถึงขั้นอยากจะคิดอยากที่จะไปไกลๆ คิดยาวๆค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนสวยหล่อฉลาด ขยันทำมาหากินมีน้ำใจ ถ้าคุณเปิดใจให้เขา เขาก็จะรุกคุณแบบว่าอยากจะรีบสานสัมพันธ์คบกันเป็นแฟนแล้วคิดกับคุณถึงขั้นอยากลงหลักปักฐานด้วย ถึงขั้นอยากที่จะแต่งงานกับคุณ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากจะมาส่งเสริมชีวิตครอบครัวช่วยกันทำมาหากิน เขาอยากลงทุนกับ เขาอยากลงทุนชีวิตกับคุณค่ะ คุณคุณดูเป็นคนที่น่าลงทุนชีวิตด้วยนะคะ เพราะเขาคิดว่าคุณโตแล้วค่ะ คุณไม่ง้องแง้ง คุณดูไม่จู้จี้จุกจิก เป็นคนที่มีวุฒิภาวะอารมณ์ที่ดี และเขามองว่าคุณเนี่ยแหละค่ะ เข้าท่า เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายที่เข้าท่า เป็นคนที่ ใช่ตัวจริงและเขาก็มีความจริงใจบริสุทธิ์กับคุณมากๆ คุณทำให้เขาอยากที่จะหยุดตรงนี้อยู่กับคุณเพียงคนเดียวค่ะ คุณชนะใจเขานะคะ แต่มันอาจจะมีปัญหาตรงสามดาบกับแฮงแมนนะคะ มันอาจจะหมายถึงทั้งเขาหรือว่าตัวคุณเองนะคะ ยังติดปัญหาคืออาจจะต่างคนต่างมีคู่ของตัวเองอยู่แล้ว ที่ยังไม่ได้จบกันให้เด็ดขาด ต่างคนก็ต่างมีใจให้กัน แต่ก็ต้องไปเคลียร์กันกับคนเก่าให้ขาดขาด ทำทุกอย่างให้ถูกต้องก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง แล้วความรักมันก็จะราบรื่นปลอดภัย เวลาเราถามถึงคนและคนที่ถามถึงที่เป็นพลังงานของเนื้อคู่นะคะ พลังงานมันก็จะมีสลับกันได้ค่ะ สรุปก็คือเขาจริงใจกับคุณแล้วก็ชอบคุณมาก แต่ต้องไปจบกับคนเก่า เคลียร์กับคนเก่าก่อน ความรักครั้งนี้ถึงจะดำเนินต่อไปได้ เขาก็เลือกคุณนั่นแหละค่ะ คนที่เลือกกองที่สาม แล้วคุณเลือกขวดไวน์ ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านคงอยากจะให้คุณนะคะ มีสติให้เยอะๆค่ะ อย่าเอาตัวไปเป็นมือที่สามของใครนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่เคารพตัวเองมากพอก็คงไม่ทำแบบนั้นใช่ไหมคะ ความรักต้องทำให้ชัดเจน โปร่งใสถูกต้อง ถ้าคุณมีสติคุณก็จะไม่ทำผิดศีลข้อที่สามด้วย สังคมทุกวันนี้เราดูข่าวก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ คนก็ฆ่าแกล้งกันง่ายมาก การทะเลาะอารมณ์หึงหวง ตั้งสติอย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของของใครนะคะ แค่จะขอแยกทางกันดีๆก็ฆ่าทำร้ายกันเฉยเลย เพราะคนขาดศีลธรรมขาดสติยับยั้งชั่งใจ ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล เอาตัวเองเป็นที่ตั้งไม่เห็นความสำคัญของชีวิต คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ รู้นิสัยไม่รู้สันดาน เห็นดูเป็นคนร่าเริงตลกก็ไม่ใช่ว่าเขาจะจิตใจดี เวลาเขาโกรธเขาโมโหนะคะ คนเราก็เปลี่ยนไปได้ อย่างกับคนละคน จงเคารพรักให้เกียรติคนอื่นเหมือนกับที่คุณทำให้กับตัวเอง แต่ถ้าคุณเคารพให้เกียรติตัวเอง คุณก็ไม่มีวันที่จะทำร้ายคนอื่นเช่นกันค่ะ มันมีความสัมพันธ์กันเหมือนกับกฎแรงดึงดูด ถ้าเราทำตัวไม่ดีไม่รู้จักปกป้องตัวเอง มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ไม่ดีเข้ามาทำร้ายเราเองโดยอัตโนมัตินะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายก็เป็นประมาณนี้ค่ะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe Channel ให้กับช่อง MA MA Dog Tarot Diary ก็จะขอบคุณมากๆ เป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย รอดปลอดภัยในทุกสถานการณ์ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ